กินแล้วค่ะตอนนี้ ค่ะตอนนี้โอ้โหแผ่นใหญ่เบ้อเร่อเลย
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึง ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา ทางโรงพยาบาลลับแล ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์ แกนนำนักจัดการสุขภาพชุมชน จากแผนงานโครงการพัฒนาศักยภาพ ระบบการบริการปฐมภูมิ และภาคีเครือข่าย ในการจัดการสังคมสุขภาพแบบมีส่วนร่วม จังหวัดอุตรดิตถ์ หรือปภสส หน่วยงานเครือข่าย และสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส จัดงานโครงการประชุมวิชาการ อำเภอสร้างสุข สุขภาพสร้างสรรค์ ครั้งที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พลังเครือข่าย พลังหมอครอบครัว พลังจัดการปัจจัยเสี่ยงสุขภาพยั่งยืน เพื่อเปิดเวทีแลกเปลี่ยนประสบการณ์ และประชาสัมพันธ์ การทำงานสร้างสุขภาวะชุมชน ซึ่งสร้างความเปลี่ยนแปลงต่อชีวิต และการดูแลสุขภาพในเชิงประจักษ์ได้อย่างยั่งยืน ที่โรงพยาบาลลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์โดยมีนายแพทย์วีรพันธ์ สุพรรณชัยมาศ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานเปิดงาน พร้อมมอบโล่เกียรติคุณ แก่เครือข่ายอำเภอจัดการสุขภาพจาก สิบสี่ โครงการแก้ไขปัญหาสุขภาพชุมชนอย่างมีส่วนร่วม
เกิดโดยความร่วมมือ นะครับที่เรียกว่าพลังสามัคคีนะครับนับตั้งแต่ท่านพ่อเมืองมาจนถึงฝ่ายเทคนิคฝ่ายวิชาการฝ่าย ประชาชนรวมไปถึงภาคเอกชนภาคธุรกิจอย่างเช่นธนาคารก็เป็นเหมือนภาคธุรกิจนะครับหรือว่าพ่อค้าในตลาดร้านค้าร้านค้า มาเชื่อมโยงกันพวกนี้ เป็นเรื่องที่ทำยากนะครับถ้าทำคนเดียว แต่ถ้าทำหลายคนมีธกสสนับสนุนมีสัมมาชีพฝึกอาชีพช่วยมีครูบาอาจารย์มีนักวิชาการนักเกษตรมีทางฝ่ายปกครองฝ่ายท้องถิ่น มีสปสชสสส นะครับมาช่วย ทางโรงเรียนทางวิไลก็ได้มาเรียนรู้
ตลอดระยะเวลา สาม ปีที่ผ่านมา แผนงานโครงการพัฒนาศักยภาพระบบปฏิบัติการ ระบบบริการประถมภูมิ และภาคีเครือข่าย ในการจัดการสังคมสุขภาพแบบมีส่วนร่วม จังหวัดอุตรดิตถ์ หรือปภสส ได้เข้าไปดำเนินงานหนุนเสริม และพัฒนาระบบปฏิบัติปฐมภูมิ หรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือรพสต และภาคีเครือข่ายระดับพื้นที่ ในอำเภอลับแล ตรอน พิชัย และอำเภอเมือง รวม สิบสี่ โครงการโดยแผนงานได้มุ่งเน้นพัฒนาบทบาทแกนนำนักจัดการสุขภาพจากภาคผู้ให้บริการสาธารณสุข ภาคท้องถิ่น และภาคประชาชน จำนวน เจ็ดสิบสี่ คน และขยายผลแกนนำในพื้นที่ที่ซึ่งสนใจเข้าร่วมเรียนรู้อีก จำนวน สองร้อยหก คน เพื่อให้เกิดกลไกสร้างเสริมสุขภาวะอย่างมีส่วนร่วม กระตุ้นให้ชุมชนร่วมกันค้นหาปัญหาที่ต้องการแก้ไข และออกแบบโครงการเพื่อกำจัดปัจจัยเสี่ยงสุขภาพ โดยใช้ทุนชุมชนที่มีมาแก้ปัญหา อำเภอสร้างสุข สุขภาพสร้างสรรค์ คำนี้กลายเป็นสัญลักษณ์และเอกลักษณ์ของพื้นที่ที่นี่ไปแล้ว เพราะทุกวันนี้อำเภอลับแล สามารถเชื่อมโยงการทำงานกันได้ทั้งหมด ตั้งแต่ระบบบริการปฐมภูมิ แกนนำชุมชน ท้องถิ่น ท้องที่ รวมถึงระบบสนับสนุนของโรงพยาบาล ที่เรื่องตลาดสีเขียว ทั้งยังเปิดพื้นที่ให้กับเครือข่ายต่างๆ เข้ามามีบทบาทขับเคลื่อน มิติสุขภาพร่วมกันด้วย แต่ที่สำคัญคือการมีส่วนร่วมจากคนในพื้นที่ที่ยั่งยืน พร้อมร่วมเดินทางการขับเคลื่อน อำเภอสร้างสุข สุขภาพสร้างสรรค์กันต่อไป
เพราะเรารู้สึกว่าความรู้ที่เราได้ไปบางทีมันกระจายไปไม่หมดไง
เต็มเลยเต็มเปี่ยมเลย
มันเยอะเออมันมันเยอะอยากจะ
ค่ะอยาก
แต่เท่ากับว่าเราที่เรามาอบรมเนี่ยเท่ากับว่าเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปอีกอย่างหนึ่งคือในการกินการอะไรเนี้ยความปลอดภัยของเรามันก็จะดีขึ้น
ดีค่ะดีชอบชอบอยากให้มาอีกแล้วก็อยาก
ค่ะชอบ
จะให้มาอีก
ให้ไปกระจายทั่วทั่วประเทศบางทีเขาจะมีกลุ่มย่อยกว่าเราไงคะชาวบ้านเขาพื้นๆกว่าเราอย่างเงี้ยเราก็
ค่ะ
แล้วพวกเราจะต้องเอาไป
อาจได้ความรู้อะไรมา
บรรยายให้เผยแพร่ที่บ้านของเราด้วย
แน่เอาไปกระจายในชุมชน เอาไปกระจายใน
ในความรู้
อ่า
คนคน
ชุมชน
พอให้ความรู้
ที่เขาไม่มาคนที่เขาไม่มาเราไป
ให้ความรู้เขาทุกบ้านค่ะ
บ้านเลยนะคะ
อธิบายเขาได้